เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับวันนี้คุณนพมีอะไรดีๆจะมาบอกนะครับคอนเซปต์ของคุณนพคืออยู่อย่าง5อนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอที่5คืออารมณ์ การสร้างอารมณ์สุนทรีโดยใช้เสียงเพลงนะครับ เสียงเพลงวันนี้ก็จะมาจะนำเสนอเพลงเก็บตะวันนะครับ เพลงนี้ประพันธ์และแต่งขึ้นโดยนักร้องร็อกนะครับของเมืองไทยชื่ออิทธิพรางกูลนะครับ อิทธิพลางกูลเกิดเมื่อ 30 มกราคมนะครับ 2498 ชื่อจริงชื่อเอกชัยวัฒน์พลางกูลนะครับและเป็นบุตรนายแพทย์โอภาสและแพทย์หญิงสุมานพลางกูลนะครับ อิทธิพลางกูลก็เริ่มใช้ชีวิตเป็นนักร้องนักดนตรีนะครับ แล้วก็เปิดตัวอัลบั้มปี 2538 ด้วยเพลง เก็บตะวันและโด่งดังมากเพลงนี้เป็นอมตะนะครับ ความหมายของเพลงเก็บตะวันนี้ดีมากนะครับ ใช้ร้องเพื่อสร้างกำลังใจนะครับปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมาในอดีต นะแล้วก็เรื่องราวต่างๆเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ โดยใช้ พลัง ของเรานะครับแก้ปัญหาให้พ้นผ่านไปนะสร้างพลังให้กับชีวิต แล้วก็ตราบใดที่ยังมีตะวันนะครับ ยังส่องฟ้าอยู่นะครับเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับอันนี้ความหมายที่ดีมากไม่ได้กล่าวถึงความรักเลยนะครับ แล้วก็อิทธิพลังกูลก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2547 นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cover เพลงเก็บตะวันนะครับโดยสไตล์ของครูนพนะครับเชิญรับฟังครับ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าคลึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่งให้ฟ้างดงาม หากตะวัน ยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน สไตล์มาครู Manop นะครับเป็นไงครับมีกำลังใจขึ้นไหมครับกับการ สู้ต่อไปกับชีวิตนะครับเก็บตะวันนะครับขอบคุณนะครับคลิปดีๆมีประโยชน์นะครับอย่าลืมติดตามคุณนศนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ